สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็อากาศครึ้มๆนะคะ พอดีโดนฝนเล็กน้อยรู้สึกเสียงจะเครือๆเลยนะคะ เพราะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบโดนละอองฝนนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ จะมาเปิด ที่บ้านไร่วังพยอมได้อบหรือว่าครอบไว้นะคะ คือต้นสเน่ห์จันทร์ขาวนะคะ ที่ว่ารากเน่าแล้วก็ ตัวไรแดงกินนะคะ เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันนะคะ ว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ จะร่วงหรือจะรอดนะคะ ว้าว สำเร็จนะคะสำเร็จ แตกใบมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่หัวเง่าเขานะคะ เป็น จอมเขานะคะ ครอบไว้นานไปหน่อยเนาะ มีเปลือกยุ่ยยุ่ยเพราะความอบอ้าวของอากาศนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ รับรองว่ารอดแล้วนะคะ ใบเกิดขึ้นมาใหม่สวยมากๆเลยนะคะ เป็นเงาวาวๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวก็มาดูอีก อันนึงนะคะ ที่ นี่ ที่เป็นหัวเง่าของเขานะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้ ตัดออกนะคะ นี่ค่ะ แตกขึ้นมาใหม่4หน่อนะคะ ก็สำเร็จแล้วนะคะ อยากจะรู้ ว้าว รากยาวแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องดูข้างล่างนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอม นำเขามาปักชำในขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวที่ร่อน เอาแต่ขุยล้วนๆนะคะ มาผสมกับแกลบเผานะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เป็นความสำเร็จนะคะ ส่วนอันนี้บ้านไร่วังพยอมปักชำไว้กับดินนะคะ แล้วก็ จะมีแกลบดำผสมด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวต้องใช้ น้ำปูนใสหรือว่าเชื้อไตรโคเดอร์มานะคะ ลดนะคะ เพราะว่า กาบใบของเขานี่เน่านะคะ คือเป็นกาบเก่านะคะ จะเน่าเละเลยนะคะ ก็ต้องพยุงเขาไว้นะคะ แต่เขาแตกรากแล้วนะคะนี่ค่ะ ตัดจอมออกมาที่ว่าบ้านไร่วังพยอม ดึงมาแล้วหักนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะคะ ก็สำเร็จแล้วนะคะ กับเสน่ห์จันทร์ขาวที่หลายๆท่านบอกว่าปลูกยากเลี้ยงยากเพาะยากบ้านไร่วังพยอมก็ มีเยอะนะคะ ก็จำหน่ายไปหมดนะคะ ก็เก็บไว้ว่าจะไว้ทำแม่พันธุ์เพียงกระถางเดียว ก็พอดีไรแดงลงหมดนะคะ เกิดการเน่าเสียหายหมดเลยนะคะ ก็ตัดสินใจตัดจอมเลยนะคะ ก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงนี้อากาศก็ดีไม่ร้อนด้วยนะคะ ก็ได้ทั้งหมดเลย จากการแตกใหม่นะคะ ก็ได้มาอีก4หน่อนะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันอีกนะคะ ส่วนอันนี้เป็นโคนของเขานะคะ โคนล่างสุดเลยนะคะ ที่เขาเน่านะคะ ไม่มีการแตกนะคะ ไม่มีการแตกหน่อ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นโคนเน่าของเขานะคะ ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยนะคะ นอกจากรากตรงนี้นะคะ เขายาวออกมานะคะ แต่ไม่เน่านะคะ แต่ไม่มีการแตก หน่อแตกตานะคะ หรืออาจจะเป็นที่ว่าแกลบดำไม่ดีนะคะ เดี๋ยว เปลี่ยนมาใส่ในกระปุกเดียวกันดีกว่าเนาะ เพื่อจะได้ อานุภาพ จากสี่ หน่อเล็กๆนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าทุกอย่างสำเร็จนะคะ ด้วยความมานะและก็พยายามนะคะ มันฝึกฝนและก็ มันศึกษาหาความรู้นะคะ ก็จะทำให้เราได้ ทำสำเร็จ อันนี้ก็จะปิดไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ผ่านะคะ ปกติหลายๆคนก็จะผ่าเลยนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมจะไม่ผ่านะคะ ส่วนอันนี้ก็จะปล่อยไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ก็เพียงแต่ จะเปิด หรืออาจจะเปลี่ยนอันครอบนี้เล็กไปนะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนอันนี้ก็ได้นะคะ ใช้ กระปุก ลูกใหญ่ๆ ถ้าอากาศ ไม่ค่อยจะสมบูรณ์ก็อาจจะเปลี่ยนนี่ค่ะ ใช้ครอบแบบนี้ก็คือใหญ่ขึ้นมานะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ